สวัสดีด้วยครับพบกับ ผมคนเดิมนะครับนาย
What the hell?
Pattun นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Team Fortress 2 กับเพื่อนนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Engineer กัน
เออน่าสมเชยมาก
ได้วันนี้ก็มีเดวิลกับพี่เกมมารีวิวนะครับ
อือหือโอ้ โอ้สปายจิ้มหลังไป
ก็
อืม
แล้ว
เดี๋ยวก็จะเริ่มแล้ว เริ่มกันเลย Engineer นะครับ เป็นโอ้เดี๋ยว spy เสือก
อืม
<laughs>
Engineer นะครับเป็นสาย defense สายที่3เป็นสายป้องกันที่ดีที่สุดแล้ว
ดีมาก ขนาดพวกเรายังบุกกันไม่ได้เลย บุกไปเอาเอไม่บุกไปเอาเดี๋ยวบุกไปยึดยังไม่ได้เลย
เป็นสายป้องกันที่ดีที่สุด
แต่แพ้สปายนี่
ก็คือยังไงก็คือ Engineer สามารถสร้าง
ใช่
sentry ได้
อืม
โดยการหยิบรีโมทขึ้นมาหรือกด 4 นะครับ แล้วก็เลือกสร้างได้เลย Engineer ครับสิ่งก่อสร้างของมันก็จะมีอยู่3สิ่งนะครับ
อืม
เอ้ย4สิ่ง ก็มี1 sentry เป็นป้อมปืนนะครับ2 dispenser ก็คือเพื่อเป็นแบบตู้
อืมอย่างเยอะ
heal หรือให้กระสุนให้เหล็ก และ3นะครับก็คือ teleport เข้า และ4ก็คือ teleport ออก
เออ
โอ้ยตั้งให้มันเร็วๆหน่อยสิเนี่ยเร็วๆหน่อย
เร็วๆ โอ้โห sentry 2อัน
โอ้ย
teleport ผมอยู่ด้านบนนะจะไปดัก
กูไปแล้ว เฮ้ย กูจะไปตั้งข้างบน
เหมือนกัน
ระวัง
แล้วก็ Engineer นะครับ เอาไว้สำหรับป้องกันนี่แหละ ป้องกันพวก scout
กูว่าแพนมึงน่าจะป้องกันข้างล่างนะ
ป้องกันพวกทั้งหมดต่างๆที่มาบุกนะครับ Engineer ถ้าคุณจะเล่น Engineer คุณต้อง เล่นอะไรนะ สาย เล่นโหมด payload ไม่ก็ capture point ที่ทีมฟ้าดันแต่ cap อย่างเดียว ไม่ใช่มาทีมฟ้าดันทีมแดงดันอย่างนี้นะครับ มันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แต่เราก็ยังจะฝืนจะเล่น
อืม
ใช่ เพื่อจะเล่นเพื่อให้พวกมึงอ่ะจะได้ดูกันบ่อยๆ
แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เดี๋ยวต้องการกระสุนต้องการกระสุน
เฮฟวี่เวปอนสกายมา
มา sentry ผมมี sentry level 3อยู่ พี่กลับมากลับ
โอ้ย
teleport โดน zap teleport โดน zap sentry โดน zap
อืม
เชิญ
อืมอืม โอ้โห
ซึ่งส่วนใหญ่คนที่เล่น Engineer มักจะเล่นอยู่ทีมแดงนะครับ เพราะทีมแดงเป็นทีมป้องกันส่วนทีมฟ้าเป็นทีมบุก
อ้าวติด
ก็ Engineer นะครับ
ติด
คุณไม่ควรจะอยู่ห่าง
วะ
sentry มากเกินไป ไม่งั้นมันจะพังเหมือนคราวที่แล้วก็ได้ขณะที่ spy มันมา zap sentry ผม
อืมฮึ
โอ้โห
แล้วก็หลักการสำคัญเล่น
อืม
Engineer พี่ บอกหน่อยดิ สิ่งแรกที่ Engineer ควรจะสร้างคืออะไร อะไรควรสร้างอันดับแรก
อ๋อก็ sentry
โอ้โหไปแล้ว heavy มา
Sentry
น่าจะ sentry ก่อนนะ
หายไหมครับ Sentry ก่อน
sentry ก็ติดเป็น
อื
Dispenser ก็
ม
ถ้าเกิดแบบนั้นมันมีเหล็กน้อยหรือเราหาเหล็กไม่ค่อยเจอก็สร้าง dispenser ก่อน อย่างที่สองก็สร้าง sentry และที่อย่างที่สามคือ
อืม
teleport แต่ถ้าเป็นฝ่ายบุกแนะนำควรสร้าง teleport ก่อนเพื่อจะเป็นการให้เพื่อนมาช่วยบุก
แต่
เหมือนเป็นการ support เพื่อน
อืมรู้สึกไม่ปลอดภัย
อืม
Engineer ผมยอมรับเลยว่าได้เป็นทั้งสาย support แล้วก็สาย defense support ที่ support teleport
เมื่อกี้มันติดไม่ยอม warp มา
เห็นไหมครับเจ้า teleport จะทำให้คุณ warp แบบไปไหนก็ได้อะไรเงี้ย Sentry ก็มีสามเลเวลนะ เลเวลแรกก็กากาเลเวล2ก็เป็น Gatling level 3ก็มีจรวดแล้ว ถ้า Engineer มาช่วยสร้างแบบนี้มันจะทำให้ตีไวขึ้นนะครับ ส่วนวิธี
อือฮึ
สร้าง sentry คุณก็ต้องใช้เหล็กในการสร้าง คุณเห็นแถบขวาล่างใช่ไหมครับน่ะแถบจะเป็นเหล็ก ก็หยิบรีโมทเข้ามาเพื่อจะสร้างแต่ไอที่ผมมันไม่ขึ้น ปกติมันจะขึ้นเป็นสีฟ้า แล้วก็ สิ่งก่อสร้างทุกอย่างจะอัพได้แค่ขั้นที่3เท่านั้น ไม่มีขั้นที่4
โอ้ถ้ามีขั้นที่สี่ป่านนี้ก็เละกันหมดแล้ว
หนีก่อน ระวัง Soldier นะ Soldier มา
เลเวล sentry level 4
Soldier มา Soldier มาระวัง
ถ้าเกิดคุณสร้างไปแล้วเหล็กหมด
โอ้ย
โอ้ตายเลย
ใช่ไหมครับคุณก็ไม่ต้องห่วง
เด็กที่
ชิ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 
สามารถเอา กลับไปที่ spawn ได้หรือก็เก็บตามกล่องเหล็กอะไรเงี้ยฮะจะเป็นกล่อง มันแล้วแต่นะครับ กล่องเล็กสุดจะให้เหล็กปริมาณ40เหล็ก กล่องกลางจะให้100และกล่องใหญ่สุดก็ให้เต็มเลย200โอ้ sentry เยอะขนาดนี้ อ้อเดี๋ยวผมจะบอกจุดอ่อนของกับจุดแข็งของ sentry Engineer ให้ Engineer เป็นตัวสำหรับไว้จัดการ scout จัดการ scout อย่างเดียวเลยนะครับ ทำไมจัดการตัวเดียวล่ะก็เพราะว่า scout มันมีอาวุธที่ไหนล่ะจะไปพัง sentry ได้นอกจากยิงจากระยะไกล
อืม
Scout Pyro แค่นี้แหละครับ
อืม อืม
ส่วนตัวที่เหลือเป็นจุดอ่อน เป็นจุดอ่อนของ Engineer หมดเลย พวก Soldier Demoman Heavy Spy อะไรเงี้ย และ
Sniper ด้วยนะฮันไม่โดน headshot ก่อนอะ
ตัวที่ Engineer ควรจะระแวงที่สุดก็คือ Spy Demoman Soldier Medic Heavy และก็ Snipe
อืม headshot ตลอดเลยเว้ย
Spy ก็ ที่คุณควรระแวงเพราะว่าอะไร มันมี Sapper Sapper เอาไว้ zap sentry ให้ sentry มันช็อต ถ้าเกิดคุณตายแล้ว Spy มา zap sentry คุณอาจจะทำให้ sentry คุณช็อตแล้วก็ซ่อมแล้วก็พัง เฮ้ยไม่ใช่ซ่อมดิ พังไปเลย ส่วน Soldier ทำไม ก็ rocket มัน
เลย
ไว้จัดการ sentry ดิมันเป็นระเบิด ส่วน Demoman นี่โคตรจะระวังเลยนะครับ
ระวัง spy นะ
เพราะว่าอย่างที่บอกอะ Demoman sticky bomb ไว้สำหรับจัดการ
อืม
sentry นี่ไง Spy
อืม
ส่วน Medic คุณเห็นแค่ Medic เป็นคัดกากกากกากเกลือใช่ไหมคุณคิดผิดแล้ว ถ้าเกิด Medic มา Uber ใครเนี่ยใช้ปืนทำการอมตะใคร เท่ากับคุณชิบหายแน่นอน ก็มีแค่นี้แหละสำหรับจุดอ่อนของแม่ง เฮ้ยพี่ผมมาหลังตรงนี้แล้วนะ
ไม่เหรอ ก็ดีดิก็สร้างแค่บอร์ดแม่งเลย
มึงบังอ่ะ
สร้างแล้วสร้างแล้ว และ Engineer เป็นตัวที่เกรียน
<laughs> บังกันจังเลย
ได้ดีที่สุดแล้ว หา bug ได้ดีที่สุดแล้วทำ bug ได้ดีที่สุด
<laughs> บังจังเลย
โอ้ย ดง
แล้วก็ยิง NG ให้มันก็บังจังเลยวะ
warp มา warp มา
โอ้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 เกือบตายแล้ว
เดี๋ยวผมยิง Engi ให้
ตรง ตรงกลางมันไม่ถึงอ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว Engi ตายแล้ว
ตรงกลางอ่ะ
ไปเลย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 
ผมยิง sentry อยู่ ใครก็ได้มาช่วยยิงหน่อย โอ้มันมีคนมาซ่อมให้เออ
เชี่ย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  เชี่ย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 ช่วยด้วย
รู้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  ต่อไปผมจะใช้ปืนตาม
เร็ว ไม่มีเครื่องบังคับเวน
รู้ warp กำลัง warp ไปอยู่
ว่าง
ปืนที่ผมใช้ก็เป็นปืนเอาไว้
กับยิงโดนแหละ
The Rescue Ranger นะครับ เป็นปืนไว้สำหรับ ปืนที่ดีที่สุดสำหรับผมเลย
เยี่ยม
ก็คือยังไงก็คือ เอ้ยแคป เยี่ยม
เยี่ยม
โอ้
ปืนนี้ดียังไงเหรอ ก็เมื่อ sentry คุณเลื่อนรถหรือสิ่งก่อสร้างใครเลื่อนอะไรเลื่อนรถเนี่ย คุณยิงไปจากระยะไกลมันก็ฮิวให้เลยคุณง่ายเป็นฮิวจากระยะไกล ย้าย sentry จากระยะไกลได้นะ
นี่เขาลุ่มสไนเลยเนี่ยด่านเนี้ย
ข้อเสียคืออะไรรู้ไหม เวลาคุณถือ sentry มันจะทำให้ขึ้นตามอักษร mark dead นั่นแหละ
ท่าทางไม่ดีอะแบบนี้ต้องเปลี่ยนตัวอื่น
แล้วก็อันที่สองก็คือที่บังคับ sentry ไม่ต้องพูดมากอะไรหรอก
สเกลไม่ดี
เอาไว้บังคับ sentry นั่นแหละ แล้วเวลาคุณบังคับ sentry จะทำให้ sentry ของคุณ
แต่ว่ามันจะถึก
จะทำให้ sentry ของคุณอึดขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์วะ อ๋อ จะทำให้อึดขึ้นเป็นประมาณ 66%
ไม่รู้ดิตามเหรอ โอ้
แต่มีปัญหาตอนเลิกใช้นะถ้าใช้รีโมทอะ
ถ้าเลิกใช้มันจะทำให้แบบ sentry cooldown สัก3 วิ เห็นนะครับ เนี่ยถือแล้วมันจะมีโล่นะและเลเซอร์ เราสามารถยิงเองได้คลิกซ้ายปืนกลคลิกขวา rocket แต่ว่าเมื่อคุณถือใช่ไหมมันจะ cooldown อย่างนี้ แล้วก็ไอเนี้ยที่บังคับ sentry ไว้ดีเลย ไว้จะแบบระยะไกลเมื่อแบบระยะที่ sentry ยิงไม่ค่อยถึงอ่ะ ข้อเสียคือศัตรูอาจจะเห็นเลเซอร์ก็ได้ ข้อเสียคือศัตรูอาจจะเห็นเลเซอร์ก็ได้ เหล็กก็สามารถเอามาจากเศษเหล็กจากทีมตรงข้ามได้ข้างหน้ามี heavy พี่
อืม
ก็มีแค่นี้แหละ Engineer สำหรับ sentry ใหญ่
<laughs> เก็บเยอะ
ทำไมผมถึง sentry ใหญ่ล่ะเพราะ Engineer ไม่ได้มีแค่ sentry อันเดียว Engineer มีอันที่สองก็คือ mini sentry ที่พีเคสร้างอยู่นะ โอ้โหข้างหน้าพี่อย่าไป
เฮวี่
เสร็จ ตาย
มาสร้าง teleport
มันเสร็จเราเนี่ย
เดี๋ยวผมค่อยรีวิว mini sentry ให้ดูนะครับ ที่ไว้ตรงนี้ แล้วก็จากนั้นผมก็ทำการถือที่บังคับ เพื่อเป็นการเพิ่มโล่ให้ แล้วก็ยิงแม่งเลย เนี่ยจะทำให้ sentry อึดขึ้น ว่าแต่พี่มาช่วยก่อนเลือดร้อยแล้ว
พี่ดาวแล้ว ไปมึงกูแลก
โอ้เลือดน้อยเลือดน้อย
เสร็จหมด
นี่ครับเห็นไหมครับจะยิงจากระยะไกลได้ รู้สึกว่า heavy กระสุนหมด ต่อไปผมจะมารีวิว mini sentry กันเลย
เย้
ก็ mini sentry ได้จากไหนเหรอคุณต้องทำการปลดล็อกแขนที่มีต้องปลดล็อก item ไม่ใช่ประแจนะ ปลดล็อกที่มีชื่อว่า Gunslinger หรือไปซื้อมานะครับ อันนี้จะสร้างได้แค่ mini sentry แต่ว่า mini sentry ข้อดีอยู่ที่สร้างไว ใช้เหล็ก100เดียว sentry ใหญ่ใช้เหล็ก130ข้อเสียคือ mini sentry อัปเกรดไม่ได้นะครับ เอาไว้สำหรับฝ่ายบุกเลย อยากเป็นตัวก่อกวนได้ดีที่สุดโอ้โห
แม่งนี่จะไม่หิว
ส่วน Windows อาวุธ Window Breaker นะครับ ดียังไง ก็ดีอยู่ที่เมื่อคุณยิงโดนศัตรูแล้วจะทำให้เหล็กเพิ่ม เห็นไหมจะไม่มีแถบกระสุน ก็แปลว่าใช้เหล็กในการทำนี่เนี่ยยิงศัตรูโดนเต็มอย่างเงี้ยเหล็กจะเพิ่มเสียไป30แต่เหล็กจะเพิ่มตาม damage ที่เรายิงไป
Medic อีเชีย medic มึง โอ้
โอ้โห
ยข้างล่างมี ข้างบน
แล้วนะครับ mini sen สมัยก่อน
เดี๋ยวแต่ว่า
mini sen ที่ไม่สามารถฮิวเลือดได้แต่สมัยนี้เขาอัปเดตใหม่แล้วครับสามารถฮิวเลือดได้ ซึ่งเป็นอะไรที่เกรียนมาก
เป็นอะไรที่หวาดซบมากถ้าเกิด
โอ้โหโดน
นี่ Widowmaker ถ้าเกิด คุณยิงแล้ว damage เข้าเท่าไหร่จะทำให้ อะไรวะได้เด็กคืนมาตามนั้นนะครับ ข้อเสียก็คือ ข้อดีก็ไม่ต้อง reload ข้อเสียคือถ้าเกิดคุณยิงพลาดบ่อยเกินไป
Teleport ช้าจริง
จะทำให้เสียกระสุนฟรี
ๆมัน
ความเกรียนของ mini sentry อย่างหนึ่งนะครับ เกรียนอย่างเงี้ยแหละ ยิงจากระยะไกลไป
เอาเกียร์อย่างนี้
ปุ๊บอัพว่ะ
แดน
<laughs> ก็แบบง่ายๆเกียร์อย่างนี้แหละ
แต่ใช้ครับที่สุดยอดเหมือนกัน
อะไรนะ
ก็แพทคำดันโดเมเกอร์แล้วคู่ก็เด็ดขาด
ทำไมวะ
มึงใช้พกอ่ะ
ก็ส่วนเรื่องอาวุธอย่างอื่นก็
ปืนพกมันก็ดีแต่รอ
ไปศึกษากันเองนะขี้เกียจรีวิวเซน teleport กู
เฮฟวี่อยู่ข้างบนชิบหาย
โอ้โซเดอร์มันพังนี่หว่า แต่กูยังงงอย่างนึงนะปืนพกของ Engineer กระสุนมึงเอามาตั้ง200
ก็พกพาไงแพท
มันเยอะไปเปล่าขนาด Scout แล้วพกแค่36เอง
สำหรับ Engineer ปืนพกเหมือนไม่ค่อยได้ใช้ไงส่วนใหญ่อะไม่ดิมึงบ้าแล้ว
<laughs> ไม่ดีไปต่อหน้าต่อตากูเลย
ไหนจ้ะมันหลบข้างหลังเรามา
ชีวิตกำลังมา
เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ฆ่าได้
ช่วยชีวิตเอาไว้
เหล็กหมดให้กูพอดี เท็กซัส
สอยต่อ
ยิงซ้ำยิงซ้ำเพชร
Let's do the Texas style
มีเด็กมึงจะ ฮิวกูบ้างไหมเนี่ยต้องการมันมาก
ใครทักสกายมา แอนนี่อย่าเพิ่งทักมานะเรายังรีวิวไม่เสร็จ เอ้ยกูเพิ่งรู้ว่าข้างๆมี heavy
โอ้ยแพทมึงจะตีซีกันมันอยู่แล้ว
เยอะ เอาเปลี่ยนไม่ได้เหรอ
Spy Zap mini sentry คุณไม่ต้องกังวลหรอกครับ mini sentry พังง่ายไปเดี๋ยวเราสร้างใหม่ได้
เปลี่ยนอาวุธไม่ได้
มาสดมากูเท็กซัส เอา ชิบหายแล้วไคโลมา ยูยังรอด เหล็กหมดเหล็กหมดงานเนี้ยไม่รอดแล้ว
มีใครมี spy แล้ว ระวังนะมี spy
mini sentry ใครอยู่ด้านบนวะ มาช่วยพี่
ของกูนี่แหละ
เหล็กหมด ขอเหล็กก่อน พี่ขอเหล็กขอเหล็กขอเหล็ก
อู้นี่
มา มีปืนกล ไม่ใช่ปืนกลดิมาพี่เท็กซัสได้ นี่คือความเกรียนของ Widowmaker นะครับ
ฝั่งสองยังไม่ใครแคปอีกเลย
มาพี่แคปแล้ว
แพทยึดเลยยึดเลยแพท
โอเค ก็ ไม่มีอะไรแค่นี้แหละ
อืม
Engineer นะครับ
ก็จบด้วยแบบงงๆ
ใครแคปได้วะยังงง
เรา
ด้วยก็
อยู่เลยเนี่ย
อะแคปได้
ว่าไป
แล้วแคปสุดท้ายนะ
โอเคจบแค่นี้พอไหมครับ
อ่าฮะ
ก็จบขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคลิปจะสั้นหน่อยนะขอโทษทีนะครับพอดีก็ไม่ได้เรียบเรียงข้อมูลมา
อ๋อกูมือ
แล้วก็ไว้จัดการ scout อย่างง่ายอย่างเมื่อกี้นะครับ
อืม
<laughs> scout ตายเพราะ mini sentry
แล้วก็เอาเยอะแยะเลย
หวัดดี medic หวัดดี
แล้วก็เอาเยอะชิบหาย
หวัดดี sniper ทำอะไรอะทำ <laughs> หวัดดี Pyro กูอยู่หลังมึงไม่รู้กูเหรอเออโง่
โอ้ย มาแบบเงียบๆแปลกพิลึก
เพราะกูคือนินจา Engineer โอ้โห
อื้อหือ รอดไปได้ไงวะ
เลือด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 
เป็นเขานี่งงเลยเนี่ย
โอ้โหยังจะรอดได้ impossible มาก
Mission Impossible